อีกเรื่องนึงนะคะ ตอนนี้ที่รัฐบาลก็สนับสนุนอยู่นะคะแต่เป็นอีกกลุ่มหนึ่งก็คือเป็นกลุ่มของเกษตรกร
ครับ อืม
เป็นกลุ่มของเกษตรกรตอนนี้นะคะ รัฐบาลเขากำลังสนับสนุนให้ปลูกกาแฟทดแทนการที่เดิมเนี่ยเคยปลูกพืชเชิงเดี่ยว อันนี้อยู่ในพื้นที่ 8 จังหวัดภาคเหนือนะคะ ก็มองว่ามันจะเป็นการสร้างโอกาสเพิ่มรายได้ให้กับเกษตรกรมากขึ้นนะคะ นางสาวเกณิกาอุ่นจิต รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะคะ พูดถึงนโยบายของรัฐบาลค่ะ ที่ตอนนี้เนี่ยออกมากระตุ้นเรื่องของภาคการเกษตรนะคะ สร้างมูลค่าเพิ่มให้กับภาคการเกษตร โดยเฉพาะผลิตภัณฑ์ต่างๆ แล้วก็ต้องการให้เกษตรกรทั่วประเทศเนี่ยมีคุณภาพชีวิตแล้วก็มีรายได้ที่ดีขึ้นนะคะ กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ตอนนี้ออกมาส่งเสริมการปลูกพืชทดแทน เป็นกลุ่มประเภทกาแฟนะคะ
อืม
ก็มีแนวทางการขับเคลื่อนนโยบายแบบบูรณาการก็ไปร่วมกับเอกชน ในด้านการศึกษาและแลกเปลี่ยนองค์ความรู้ เรื่องของแนวทางการส่งเสริมการปลูกพืชทดแทนประเภทกาแฟ ในพื้นที่ 8 จังหวัดภาคเหนือค่ะ ซึ่งภูมิภาคนี้นะคะ เป็นภูมิภาคที่เอื้อต่อการให้ปลูกกาแฟค่ะ ก็นำนวัตกรรมเทคโนโลยีมาประยุกต์ใช้ในกระบวนการผลิต ลดต้นทุนเพิ่มประสิทธิภาพทางการเกษตรนะคะ ตอนนี้ก็มีเรื่องของด้านการตลาดด้วยที่มองว่าสามารถต่อยอดสู่การสร้างโอกาสในการเพิ่มรายได้ให้เกษตรกรถึง 3 เท่าใน 4 ปีค่ะ ตามนโยบายของกระทรวงเกษตรเลยนะคะ แล้วก็สอดคล้องกับนโยบายภาคการเกษตรด้วย ว่าตลาดนำนวัตกรรมเสริมเพิ่มรายได้ค่ะ เนื่องจากกาแฟเนี่ยเป็นพืชเศรษฐกิจที่มีความต้องการทางตลาดค่อนข้างสูงเลยนะคะ แล้วก็มีความต้องการอย่างต่อเนื่องด้วย ส่วนแนวทางการส่งเสริมปลูกพืชทดแทนประเภทกาแฟในเบื้องต้นตอนนี้ กระทรวงเกษตรเนี่ยมอบหมายให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องจัดทำคู่มือการปลูกกาแฟออกมา เพื่อเป็นการกระจายองค์ความรู้ให้เกษตรกรรุ่นใหม่ที่เขามีความสนใจ แล้วก็สนับสนุนปัจจัยการผลิตอย่างเช่น ต้นกล้ากาแฟ ปุ๋ยอินทรีย์เนี่ยให้กับเกษตรกรในพื้นที่นะคะ รวมถึงตรวจสอบแล้วก็พัฒนาคุณภาพผลผลิตกาแฟให้เป็นไปตามมาตรฐาน GAP ด้วย ก็จะเพิ่มโอกาสทั้งการตลาดในประเทศและต่างประเทศค่ะ เป็นการร่วมมือการบูรณาการทุกภาคส่วน เพื่อการอำนวยความสะดวกแก่เกษตรกร และก็การพัฒนาต่อยอดอย่างยั่งยืนนะคะ ในส่วนของปัจจัยเรื่องน้ำอันนี้ก็สำคัญก็เร่งรัดกรมชลประทานแล้วนะคะ
ครับ
ให้มีการสำรวจ แล้วก็วางแผนการบริหารจัดการน้ำเพื่อบรรเทาปัญหาการขาดแคลนน้ำในพื้นที่การเกษตรด้วย ไม่ใช่มีครบทุกอย่างแล้วก็ไม่มีน้ำไม่ได้เนาะ
อืม เออไม่ได้นะก็ปลูกไม่ได้อยู่ดีนะครับ
ค่ะ